คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำไม่สุภาพผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็กก่อนที่จะดูคลิปนะครับ
อ้าว
สวัสดีครับพบกับอิตาตายาสปานะครับวันนี้นะครับ ดีวันหยุดนะครับโรงงานผมก็เลยว่าเออมีเสื้อผ้าเก่านะครับ เสื้อผ้าเก่าทางครอบครัวของผมว่าของลูกของเต้าของแฟนผมของคุณนายเกณฑ์ ของอิตาตายาสปานะครับ เป็นตุ๊กตาเป็นอย่างนี้ครับผมว่าเป็นหลักพันนะฮะ ผมจะเอาไปบริจาคที่มูลมูลนิธิกระจกเงานะครับที่จังหวัดผมเองจังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ที่ห้วยขมนะครับอยู่ตำบลแม่ยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่าเราจะไปบริจาคที่ไหนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับโอเคครับ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังมาถึง จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายนะครับว่า เอฟ ซี ท่านใดถ้าผ่านมานะครับก็มาแวะได้นี่คือวัดห้วยปากกั้งนะครับที่มีรูปอ่า เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่สุดในในโลกก็ได้นะครับ นะจุดแลนด์มาร์คตอนนี้บรรยากาศก็มืดฟ้ามัวฝนเนาะ ตอนนี้ถึงที่เขาห้องแยกอ่าที่จะไปมูลนิธิห้วยขมนะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เขาติดไฟแดงอยู่นะครับเนาะผมก็เลยเห็นจุดแลนด์มาร์คนะครับที่นี่ฮะทางปุนเดอร์ เป็นห้วยปากกั้งเนาะวัดห้วยปากกั้ง นี่ฮะผมหันไฟชัดเนาะ ใครผ่านมาได้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ผ่านมานะครับมาแวะท่องเที่ยวได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติด อันหนึ่งในสิบของจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ ตรงไปนี่ก็คือจะไปเดี๋ยวจะไปบ้านห้วยขมครับไป มูลนิธิเพื่อเอาเสื้อผ้า หรือว่า ตุ๊กตมกตาสมัยเป็นเสื้อผ้าเป็นนักนะครับบอกว่าคนใหญ่ละอ่อนเด็กเนาะ ก็มอบให้น้องน้อง ปู่ป้าน้าอา เปื่อนร่วมโลกนะครับเปื่อนร่วมประเทศไทยนะครับอ่า น้องชาวเขานะครับคนบนชาวเขาเนาะที่ขาดแคลนนะครับ นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงเลยลวด ถ่ายจุดแลนด์มาร์คให้ดูนะครับอ่าไฟเขียวแล้วครับขออนุญาตตัวอีกกันเด้อ สวัสดีครับตอนนี้มาถึงแล้วมูลนิธินะครับเราดูป้ายครับตรงหน้า นี่มูลนิธิกระจกเงานะครับ บ้านนอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่
ขวา
เลี้ยวขวาเนาะ นี่ครับไป บรรยากาศก็เป็นโอ้แบบบรรยากาศเป็นดอยครับเป็นป่าเป็นดอยทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่า เขากับสมัยจะเป็นน้องๆชนน้องชาวเขาครับที่เขามาว่าจากนี่น่าจะ หอมเพื่อนน้องๆชาวเขานะครับ เจ้าไหนวะ ขึ้นบนก่อน ต่อเลยเอาเอาเข้ามาถึงตีแล้วกี้เขาสอบถามเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วนะครับว่า ตอนนี้เป็นอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มแม่บ้านทำอาชีพสักอย่างนะฮะ ของในมูลนิธิเนาะแล้วเดี๋ยวตรงเข้าไปในนี้ครับ ดูครับว่าเขาต้องเข้าไปถึงไหน นี่ครับในมูลนิธินี่ฮะ โอ้โหนี่คือสภาพ มูลนิธิเนาะ อ๋อนี่ครับคนนี่ฮะนี่ครับ อ๋อ
โอ๊ยมาแล้วคุณบริจาคมาแล้ว
อ๋อครับเอาถึงแล้วเอาไม้มาจากเตอ
พี่จะถ่ายของพี่ก่อนไหม
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
หนูก็ต้องเดี๋ยวเราก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะเอามาสิ
ตอนตอนนี้นะครับเขาได้มาถึงมูลนิธิของกระจกเงานะครับนี่ฮะ เป็นมีทีมงานของเป็นนะ
อ๋อเธอ
นี่นักบุญนักกุศล
เราสิเธอมีป้ายเหรอ
ไปมา
เธอมีป้ายเหรอเรา
นะฮะ ทีมงานสาวๆสาวๆทั้งหมด
ได้ค่ะเพราะเราคัด
น่าจะถึงประมาณหลักพันนะฮะนี่นะ น้ำท่วมโอ้โหนี่ฮะ
อืม พี่
คุณนายเกตคุณนายเกตนี่คือนายเกต นะนี่คือคุณนายเกตมาจาก
โอเคนะคะมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ป้ายทะเบียนในเหล็กมาหน้าเลย ตอนนี้เขาก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำการขน เดี๋ยวเอาเอากระสอบในปีกเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะใจอยู่กระสอบเลย
เขาจะเอากลับเหรอ
อันนี้นะครับเป็นคนที่ใจบุญทั้งหลายที่มาบริจาคครับเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าใคร ใครที่จะมาร่วมบริจาคได้นะครับ ติดต่อที่ไหนครับพี่
อ่าติดต่อได้ที่มูลที่กระจกเงาค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ศูนย์ห้าสามเจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งหกค่ะ
ครับ ครับผม นักบุญนักกุศลเนาะเสื้อผ้า ส่วนมากจะไปมอบให้ใครครับพี่
อ๋อส่วนมากเราจะจะไปให้คนที่ด้อยโอกาสแล้วก็แบ่งคัดแยก มาขายให้กับชาวบ้านในราคาถูกด้วย
อืมครับโอเคครับ ถือว่าท่านใดที่นักบุญนักกุศลก็มาร่วมทำบุญได้นะครับ ถือเป็นการทำบุญนะครับ ช่วยเหลือ น้องชาวเขาแต่อยู่บนพื้นที่สูงนะครับ แล้วก็ บางบางคนก็ไม่ได้รับโอกาสนะครับ เสื้อผ้าแบบเพียงพอนะครับเนาะ
พี่ดีขอเบอร์เขาไว้นะเดี๋ยวหนูไปนู่นก่อนนะ
มาร่วมได้นะครับ
เดี๋ยวเผื่อส่งรูปให้
นะฮะคุณนายเกตช่วยคนให้เรียบร้อย เยอะครับ สวัสดีครับเมื่อกี้ก็เฮาก็อิตตายะสปากับคุณนายเกตก็ได้ทำการ เอา เสื้อผ้านะครับ ที่ใส่บ่ได้นะครับ ไปบริจาคที่มูลนิธิกระจกเงาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ หิวข้าวกันละเนาะ ก็เลยมาแวะกินข้าวนะครับ กับคุณนายเกต นะครับนี่คุณนายเกตนี่สวยสวยเนี่ยนะ ไปหิวข้าวหิวข้าวละนะครับ ก็ นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากนะครับสำหรับนักใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ ที่มีเสื้อผ้าเหลืออย่างกระจ้างครับ ที่ของใจได้นะครับ หรือว่า ทุกชิ้นทุกอย่างนะครับ เป็นของที่มีค่าสำหรับคนที่ว่ายังบ่มีเหมือนเฮานะครับ บางคนเพิ่นตุกกว่าเฮาหรือว่ามีรายได้น้อยกว่าเฮาหรือว่าการเป็นอยู่ลำบากกว่าเฮานะครับ ก็เชิญไปบริจาคได้นะครับ ที่มูลนิธิกระจกเงานะครับ อ่าอยู่ที่บ้านห้วยขม ตำบล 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 ตำบลแม่ยาวนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เข้าไปบริจาคได้เราไปดูสามารถดูเพจได้นะครับ ไปดูที่เพจคำว่ามูลนิธิกระจกเงาจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะยังไงก็ คลิปนี้ ก็ให้การทำบุญในครั้งนี้นะครับ ช่วยเหลือคนในครั้งนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เพื่อนร่วมโลกและเพื่อนทุกคนในประเทศไทยที่ติดตามอิทช่องอิตาตายะสปานะครับ ก็ขอฝากด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์นะครับให้กำลังใจอิตาตาครับที่ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับช่องอิตาตายะสปานะครับ